อ.บ่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะนะมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาผมนะทางช่องนะครับอ.บ่าวชาวสวนนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปชื่อช่องอ.บ่าวชาวสวนนะ ไม่งงเนาะเพราะว่าแนวทางก็คือเก่านั่นแหละในสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับ สำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสมาชิกเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจกับบรรยากาศแบบสบายๆนะครับสำหรับช่วงทางวันนี้ก็จะมีนะครับชมนะครับ นะครับเครื่องธรรมชาตินะครับผมก็จะมีช้างเสียงนกร้องเสียงไก่ในมาชิกนะครับสำหรับแนวทางก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะฮิมาชิกสำหรับแนวทางได้ทูบเนาะนะครับไม่ได้จุดนะช่วงนี้นะครับไม่สะดวกสำหรับแนวทางได้ทูบ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมแนวทางกันแล้วไปสรุปกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมไปสู่เป็นแนวทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคัดเน้นคือเก่าอ่ะไปดูสรุปผลกันนะครับผม สวัสดีสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะนะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาทางช่องทางอบ่าวชาวสวนนะเห็นไหมนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอบ่าวชาวสวนนะครับผมอ่ะนะครับมันจะได้ไม่ซ้ำกันมากนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลลาวพัฒนาในรอบวันที่12นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมากันก่อนเนี่ยมาชิกนะครับผมเด่น2กับ0 0กับ2นะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเหนื่อยเลยนะครับสำหรับทางผมเนาะนะครับผมอ่ะนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับรอบที่ผ่านมานะขอสรุปผลก่อนนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจเนี่ยมาชิกเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจเนาะ สำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สรุปผล ก่อนนะครับ สรุปผล6ตัวนะครับในรอบที่ผ่านมานะครับผมเนาะนะครับ 731651เนาะนะครับ 731651นะครับ1651นะครับผมโอ้โหนะครับ ของผมในตารางเนี่ยนะครับเป็น0เป็น2ใช่ไหมนะครับถ้า1เนี่ยโอ้โห จะมาทั้ง2เลยครับเป็น1เนาะนะครับผมอ่ะนะครับผมเด่น0กับ2 2กับ0ที่มาชิกในรอบที่ผ่านมาไม่ลงตารางก็ไม่ลงนะครับ73มีไหม73ก็ไม่มีขออภัยมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับ ลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาก็คัดแล้วในมาชิกนะครับไม่มาสังงั้นเอ้านะครับผม ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับในรอบนี้ก็ตามกันต่อในมาชิกสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาผมเน้น5เน้น05เนาะแต่เข้ามา51ดูดินะครับเน้น05มา51นะครับทำได้ที่แล้วอ่ะสำหรับรอบนี้ก็ตามกันต่อเนี่ยมาชิกนะที่ชอบแค่ไว้จนไว้นะถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางมาทุกๆแนวทางถือว่าคัด หมดแล้วนะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะนะครับสำหรับเลขธูปปู่เวสสุวรรณโนช่วงนี้นะครับไม่ได้จุดนะครับช่วงนี้พักก่อนนะฮิมาชิกนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะนะครับผม นะขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมตามกันต่อเนาะนะครับ ลาวพัฒนานะครับทางช่องอบ่าวสาวสวนนะครับ ลาวพัฒนาเนาะ คัดแล้วนะครับผม ลาว เอานะครับ <laughs> วันที่ 14 นะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะนะครับวันที่ 14 เนาะ 4/1/68 เนาะนะครับ รอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อในสมาชิกนะ เป็นชอบแคปไว้จดไว้ ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดในสมาชิกนะครับ นะครับ อ่ะมาดูในตัวเด่นนะ มาดูในตัวเด่นในสมาชิกนะครับ ในมือไม่ไปเนี่ยนะครับ เด่นนะครับ ผมเด่นนี้นะสำหรับรอบนี้นะครับผม 7 กับ 0 นะครับ 7 กับ 0 0 กับ 7 นะในตัวเด่นนะครับสูตรนี้เนาะนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายที่คาดแล้วนะครับผมเนาะนะครับ บางทีเข้ามา 7007 เนาะแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ นะครับมีตัวไหนมั่งนะครับ เด่น7เนาะก็จะมีนะครับ71นะ72 73นะเด่น7เนี่ยมาสิแล้วเด่น0นะ04 05นะ06นะเด่น0เนี่ยมาชิกเบิ้ลเนาะ77 00นะสลับในทางเบิ้ลเนาะนะยังไว้ใจไม่ได้นะสลับในทางเบิ้ลในมาชิกนะครับสลับลาวพัฒนาเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาเน้นในตัวเน้นเนาะ นะครับผมอ่ะนะครับ7007บางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายในมาชิก71 72 73นะเด่น7ผมเน้นนะครับ7227นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะนะครับแล้วก็เด่น0นะนะครับ04 05 06นะครับผมเน้นนะครับ0660นะช่วงนี้ระวัง9เนาะเผื่อกระดูกหัวเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเหมือนกันนะครับก็จะปลอดภัยบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับทั้งตัวเด่นและตัวรองเนาะเบิ้ลก็77 00สลับแนวทางเบิ้ลนะครับผมเนาะยังไว้ใจไม่ได้อ่ะแคปเลยสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะ นะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับชุดแรกเนาะ4 7 1นะแล้วก็5 7 2เนาะแล้วก็306นะสลับชุดจานไม่นั่งก็3ชุดคือเก่านะครับผม เขียนชอบแคปเลยนะครับ เรียกว่าคาดแล้วนะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางในมาชิกนะครับในรอบที่ผ่านมาตารางไม่ลง นะครับผมในรอบที่ผ่านมาตารางไม่ลงอ่ะเขียนเด่นตารางก่อน เด่นตารางนะครับเด่นตารางนะ เด่นตารางนะ ครับ เด่นตาราง ตารางก็จะมี 5 ตัวเนาะนะครับ เด่นตารางเหมาะที่สุดสำหรับสายนักวินเนาะ มาดูเด่นตารางนะครับ เด่นตาราง นะครับ เด่นตารางมีนะครับ 7 นะครับ มี 6 มี 0 นะครับ มี 2 แล้วก็มี 3 นะสำหรับเด่นตารางนะครับผม เดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางลาวพัฒนาผมนะครับ ทางช่องทางบ่าวชาวสวนนี่แหละนะครับ ประจำวันที่ 14 นะครับ เดือน 11 68 ในมาชิกนะครับ 7 กับ 0 0 กับ 7 นะสำหรับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะ 71 72 73 04 05 06 นะผมมี 72 กับ 06 เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะจะปลอดภัยนะมาชิกนะครับ อันนี้ระวัง 9 เนาะเผื่อกระดกหัวนะครับผมบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะมาชิกนะผมเดทเบิ้ลก็ 77 กับ 00สำหรับในทางเบิ้ลแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น 2 ตัวและ 3 ตัวเด่นก็มี 471 572 แล้วก็ 306 อันนี้คือ3ที่นั่งเนาะนะครับผมแคปเลยนะครับตารางมี 6 มี 0 มี 7 มี 3 มี 2สำหรับเด่นตารางชอบตารางแคปตารางชอบเลยจับคู่เด่นแคปจับคู่เด่นวิธีชอบสามที่นั่งแคปสามที่นั่งวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายยังไงขอเป็นวันดีๆใส่มาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับรอบนี้เนาะขอให้มาสองที่นั่งสามนั่งนะครับก็ถือว่าคัดแล้วนะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันนะไม่ชัดเจนอย่างไรในการอธิบายแนวทางก็ขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม มันก็จะมีผิดพลาดกันบ้างเนาะนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับผมไว้เจอผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ